ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน MEXC นะ ท่านใดสนใจในการใช้ กระดาน MEXC เนี่ยในการเก็บเหรียญต้นน้ำนะ เพราะว่ากระดานเนี่ยก็อยู่ระดับ tier 1นะครับ อยู่อันดับ 7 อันดับ 8 ของ Coin Market Cap นะครับ แถมมีเหรียญต้นน้ำเยอะ ก็สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับ แล้วก็กระดาน Bitget ใครอยากจะฝากเหรียญแบทนะดอก 0.5 ถึง 2% รวมถึงเปเป้เนี่ยก็ดอกประมาณ 10% ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้มีจำนวนจำกัดนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะ ก็สำหรับใครสนใจสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ มาข่าวแรกด้วยกัน นั่นคือ Doge มีวาฬกวาดไปประมาณ 530 ล้านเหรียญนะครับ ขณะที่ราคา Dogecoin พุ่งแตะที่ 0.30 ดอลลาร์ นะ ก็ ไว้มากกว่า 530 ล้านเหรียญในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ฉะนั้น วาฬก็สะสมเรื่อยๆนะครับ ตัวของ Dogecoin เนี่ย ราคามันค่อยๆลงอะเนาะ นะครับ ก็อาจจะลงไป อาจจะเพิ่มหลักที่0 2ตัวก็ได้ นะครับ เดี๋ยวดูกัน ไปสักอีกระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด Dogecoin ไม่ได้ราคาไม่ได้กลับขึ้นไป ดีๆ แล้วก็นะครับ น่าจะ ลงต่อเนาะ ใน การขึ้นครั้งต่อไป อันนี้มาจาก Intchains นะครับ ของจีนกำลังแย่ง กันเพื่อเติมคำสั่งซื้อ Dogecoin นะครับ หลังจากทรัมป์และมัสก์สนับสนุน ข้อมูลนี้มาจาก Intchains นะของ Intchains Group นะครับพบว่าความต้องการในการผลิต การขุด Dogecoin เนี่ย เพิ่มอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากการเลือกตั้ง ของสหรัฐนะครับ เราก็มีการสนับสนุนของ Dogecoin ด้วย โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็น อีลอน มัสก์ได้เป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และบริษัทได้รายงานผลประกอบการประจำปีนะครับ ที่แข็งแกร่ง รวมถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กำไรสุทธิ นอกจาก GAAP นะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน ราคาของ Dogecoin ก็พุ่งขึ้นนะครับ ในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับ ไปถึง 0.4 กว่า นะ Intchains Group เนี่ยซึ่งตั้งอยู่ในบริษัทจีนก็จัดหาผลิตภัณฑ์การขุด Altcoin นะครับแล้วก็มีกิจกรรมสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Ethereum ด้วย เพราะ Bitcoin มันขุดยากนะครับ อันนี้ก็ได้รายงานผลประจำปีในช่วงบ่ายวันพฤหัส บริษัทได้รายงานสุทธิปรับแล้วตามหลักบัญชี GAAP เนี่ยที่ 8.3 ล้านดอลลาร์สำหรับปีนี้รายได้ประมาณ 38.5 ล้านดอลลาร์ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 24 โทษนะครับ 242.7% จากปีก่อน Intchains ขายชิป ASIC นะครับ ได้ประมาณ 2,681,500 หน่วยนะครับ ในปี 2024 ขึ้น 84% จากปีก่อน โดยในจำนวนนี้มีการขายประมาณ 1,705,408 หน่วยนะครับ ในไตรมาสที่ 4 ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจาก 423,040 หน่วยในไตรมาสเดียวกันนะครับของปีก่อนนะครับ ฉะนั้นเชียงดิงนะครับ CEO ของประธานคณะกรรมการและกล่าวในข่าวประชาสัมพันธ์ว่าตลาดสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็ชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะปลายปี 2024 นะก็สถาบันการเงินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเข้ามาในตลาด altcoin ค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของ ETF ก็ Doge ก็มีประเด็นตรงนี้ด้วยเหมือนกัน โมเมนตัมของ Doge ก็ติดลบ 2.24 ก็พบว่าราคาเติบโตอย่างมั่นคงในไตรมาสนี้นะครับ แล้วก็ในฐานะซัพพลายเออร์นะชั้นนำในเครื่องขุดของ Dogecoin นะครับ ไอเครื่องที่เป็น ASIC นะครับ ก็คือเครื่องสำหรับขุดคริปโตนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะขุด Litecoin นะครับ เพราะโดยธรรมดาแล้วเขาก็จะขุด Lite แถม Doge นะ ก็ใครเคยขุดก็จะเข้าใจอยู่นะครับ ก็ในจีนเนี่ยก็มีการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีแท่นขุดอันอื่นอีกนะ อย่างเช่น RLO นะครับ RLO นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกผลกำไรรายวันได้ประมาณ 15-20 ดอลลาร์นะครับ เมื่อเทียบกำไรรายวันไม่ถึง 10 ดอลลาร์นะ เพราะว่า Bitcoin ไอ้ Dogecoin เนี่ย ราคามันขึ้นมานะ ก็เลยทำให้ทางจีนเนี่ยก็สนใจการขุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะไปเล่น Doge เนี่ยมันก็ยาก Ethereum ก็ยากแล้วนะครับ ก็มาเล่น Lite กับ Doge ดีกว่านะครับ เป็นตัวรองแล้วแถมตัวของ Lite เนี่ยน่าจะมีการยื่นเรื่องของ Spot ETF ด้วยนะ ก็น่าจะทำให้ตัวของ Doge เนี่ย ราคาไปด้วยเหมือนกันนะครับ มาข่าวสุดท้ายอันนี้เป็นข่าวของ Bonk นะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันคาราเต้จะมีการจัดขึ้นในสนามไมอามี่โดยตั้งชื่อตามเหรียญมีมว่า Bonk เลยนะครับ ก็เป็นเหรียญมีมของโซโลนานะครับ อันนี้ Karate Combat ก็ขับเคลื่อนด้วยสกุลเงินดิจิตอลอย่าง เอซิม ไซดินะครับ โดยพิจารณาถึงการอัปเกรดยิมที่มีชื่อดังบนโซเชียล มีเดียนะครับ ของเขาอย่าง Ghost Shade นะ Ghost Shade นะ อันนี้เป็นสนามกีฬา Bonk นะครับ จึงพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงาน Karate Combat นะครับกำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ นะ ก็เขาบอกว่าปัจจุบันยิมโกเชตเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 3,000 ตารางฟุตนะครับ แต่พื้นที่ใหม่ที่ขยายขึ้นก็จะขยายเป็น 15,000 ตารางฟุตนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นเนาะ ดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ กลุ่มก็คือAmazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็มีชิบะเปเป้โฟกี้บองนะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Dogecoin และ Bonk จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี